โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เราพี่ชายของเราสร้าง
ในปีพุทธศักราช 2522 รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นปีเกษตรกร และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งวิทยาลัยเกษตรกรรมขึ้น 10 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งวิทยาลัยเกษตรกรรมมหาสารคามเป็นหนึ่งใน 10 แห่งที่ได้รับการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2522 เพื่อจัดการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาเกษตร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2537 กระทรวงศึกษาธิการได้จัดตั้งวิทยาลัยชุมชนนครจำปาสีขึ้นในวิทยาลัยเกษตรกรรมมหาสารคามเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2537 ภายใต้การบริหารงานของบุคลากรของวิทยาลัยเกษตรกรรมมหาสารคาม เพื่อให้การจัดการศึกษาสนองความต้องการของท้องถิ่นมากขึ้น ในวันที่ 26 กันยายน 2539 วิทยาลัยเกษตรกรรมมหาสารคามได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ซึ่งได้เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 147 หมู่ 17 ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม อยู่ติดถนนสายเอเชียหมายเลขที่ 14 ระหว่างจังหวัดมหาสารคามกับจังหวัดร้อยเอ็ด ตรงกับหลักกิโลเมตรที่ 13 โดยเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์รวมทั้งสิ้น 854 ไร่ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้ผ่านการบริหารงานจากผู้อำนวยการมาแล้วมากมายหลายท่าน ซึ่งได้แก่ นายธนูทองฐานะ ทำหน้าที่รักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 ถึงปีพุทธศักราช 2529 นายนิยมจิตแก้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 ถึงปีพุทธศักราช 2532 นายประกอบรัตนพันธ์ นายจงรักวณิชาชีวะ นายอาทิตย์นนทลี นายสมศักดิ์ชื่นใจ นายจำลองวรรณโคตรปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึงปีพุทธศักราช 2549 และนายชาติชายเกตพรหมผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาในการบริหารงานจากผู้อำนวยการทุกท่าน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์อย่างแพร่หลายมากมาย ดังนี้ ปีการศึกษา 2531 ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาเร่งรัดพัฒนาดีเด่นของกลุ่มสถานศึกษากลุ่มวิทยาลัยเกษตรกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรมอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2535 ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาดีเด่นประเภทเกษตรกรรมของกรมอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2535 ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่กิจกรรม QC ดีเด่น ระดับกองสถานศึกษาสังกัดกรมอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2535 และปีการศึกษา 2536 ได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยอกทดีเด่นระดับภาค และระดับชาติ 2 ปีซ้อน ปีการศึกษา 2537 ได้รับรางวัลที่ 2 โดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์โดยความร่วมมือของบริษัทเอสโซสแตนเลสประเทศไทยจำกัด ปีการศึกษา 2540 ได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยอกทดีเด่นระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2541 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศหน่วยอกทดีเด่นระดับชาติ ปีการศึกษา 2543 ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมพฤติกรรม ปฏิบัติตามคุณธรรมตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2549 ได้คะแนนรวมลำดับที่ 3 การแข่งขันทักษะและการสัมมนาผลงานทางวิชาการ ในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2550 ได้คะแนนรวมลำดับที่ 1 จากการแข่งขันทักษะและการสัมมนาผลงานทางวิชาการ ในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับชาติ ปีการศึกษา 2551 ได้รับรางวัลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี 2551 ประเภทที่ 1 การดำเนินงานชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายในวิทยาลัย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทที่ 2 ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีที่ขยายผลสู่ชุมชนดีเด่น ประเภทที่ 7 ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ถังหมักแก๊สชีวภาพ และได้รับคะแนนรวมระดับที่ 1 จากการแข่งขันทักษะและการสัมมนาผลงานทางวิชาการ ในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับชาติครั้งที่ 30 ในปีการศึกษา 2552 ได้มีการประกวดโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับชาติ โดยวิทยาลัยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค และระดับชาติในประเภทที่ 1 การดำเนินโครงการชีววิถีภายในวิทยาลัย ประเภทที่ 4 ราษฎรนำไปใช้และขยายผลดีเด่น และประเภทที่ 8 ด้านงานวิจัย ส่วนรางวัลชมเชยในระดับชาติได้แก่ ประเภทที่ 2 ประเภทที่ 3 ประเภทที่ 5 และประเภทที่ 7 สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลอย่างยิ่งของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ตลอดจนชาวจังหวัดมหาสารคาม คือ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานขนาดกลาง ระดับอาชีวศึกษาประจำปีการศึกษา 2551 ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน และรู้สึกปลาบปลื้มยินดี ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่วิทยาลัยประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลอันสูงสุดนี้ เราทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้ก้าวหน้าแบบยั่งยืน และจะดำรงรักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไปตราบนานเท่านาน